หนังเรื่องนี้แค่ชื่อเรื่องก็เศร้าแล้วครับ ดูแล้วอาจจะน้ำตาไหล แต่สุดท้ายมันอาจจะเป็นอีกเรื่องที่คุณจะรักมันสุดหัวใจแน่นอน เพราะผมเองโคตรรักหนังเรื่องนี้เลย ไปดูเถอะหนังดีมาก แต่ฟังเรื่องย่อก่อนดิ่งนิดนึง ถ้าไม่ไหวไม่ต้องดูก็ได้นะ เรื่องนี้คือ Time Still Turn the Page บันทึกใจสลายจากชายตัวน้อย รับชมได้ทาง Netflix ครับ เป็นหนังอีกเรื่องที่สับขาหลอกคนดู part ดราม่าไคลแม็กซ์ได้เก่งมาก หนังที่เล่านิ่งๆมาตลอดทั้งเรื่องแต่กลับดันมีจุดหักมุมที่พีคเหมือนกันโคตรแนบเนียน ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งหลังเลิกเรียนภารโรงเข้าไปเก็บขยะในห้องเรียนและได้พบเข้ากับจดหมายตัดพ้อชีวิตเหมือนจะลาตุยจากนักเรียนคนหนึ่งทิ้งไว้ครับภารโรงก็เลยเอาจดหมายเนี่ยไปให้กับอาจารย์เหล่าบรรดาอาจารย์ก็ตามหาเจ้าของจดหมายนี้กันคืออยากรู้ว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าใกล้จะช่วงสอบแล้วด้วยอาจารย์คนหนึ่งได้เห็นจดหมายนี้แล้วก็ทำให้นึกถึงตัวเองในวัยเด็กที่เคยผ่านเรื่องราวผ่านเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตเหมือนกันครับและตัวหนังก็ได้เล่าย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นมีครอบครัวอยู่ครอบครัวนึงครับครอบครัวนี้มีลูกเป็นเด็กผู้ชายพี่น้องกันสองคนคนน้องเนี่ยทั้งเรียนเก่งทั้งกิจกรรมเก่งก็เลยกลายเป็นลูกรักของทั้งพ่อและแม่เลยส่วนคนเป็นพี่ก็ตรงกันข้ามกับน้องเลยครับแถมยังเรียนซ้ำชั้นอีกโดนพ่อตีทุกวันแต่แล้วคนเป็นพี่ได้ยินมาว่าถ้าเราเขียนไดอารี่เรื่องของตัวเองทุกวันจะทำให้เราเป็นคนฉลาดขึ้นก็เลยเริ่มเขียนไดอารี่ครับและเหตุการณ์ในวัยเด็กก็วนเวียนไปอย่างทุลักทุเลสุดท้ายเริ่มมีความคิดว่าถ้าเราไปเฝ้ารากมะม่วงเนี่ยครอบครัวน่าจะมีความสุขมากขึ้นคือเด็กแค่สิบขวบคิดเรื่องไปเฝ้ารากมะม่วงแล้วอะแล้วน้องคนนี้แสดงเก่งมากโคตรอินโคตรสงสารเลยแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเขาจะก้าวข้ามผ่านชีวิตช่วงนั้นได้ไหมลองไปดูกันครับเราจะได้เห็นว่าสุดท้ายแล้วตัวละครนี้เขาเลือกปลายทางชีวิตในแบบไหนและสิ่งที่เขาเลือกมันเปลี่ยนแปลงครอบครัวเขายังไงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบผมอยากแนะนำให้ดูมากๆเลยไม่กล้า spoil เยอะด้วยเพราะมันมีจุดพลิกผันที่คาดไม่ถึงเหมือนกันส่วนตัวผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่โคตรดีจะรู้สึกเสียดายมากถ้าไม่มีโอกาสได้ดูใครที่ยังไม่ได้ดูก็ตามมาดูกันได้นะมีภาคไทยด้วยส่วนใครได้ดูแล้วคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์คุยกับเพื่อนกับผมได้นะ